มีศีลงาม ธรรมงาม ปัญญางาม ก็เป็นเกพลี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้มีกัลยาณศีล มีกัลยาณธรรม มีกัลยาณปัญญา เรากล่าวว่าเป็นเกพลี อยู่จบพรหมจรรย์ เป็นอุดมบุรุษในธรรมวินัยนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้มีกัลยาณศีลเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยการสำรวมในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายแม้มีประมาณเล็กน้อย สมทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายอยู่ ภิกขุทั้งหลาย อย่างนี้แล เรียกว่าภิกขุเป็นผู้มีกัลยาณศีล ด้วยอาการเพียงเท่านี้แล ชื่อว่ามีกัลยาณศีล ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้มีกัลยาณธรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ตามประกอบซึ่งความเพียรในการเจริญโพธิปักขิยธรรม 37 ประการอยู่ ภิกขุทั้งหลาย อย่างนี้แล เรียกว่าภิกขุเป็นผู้มีกัลยาณธรรม ด้วยอาการเพียงเท่านี้แล ชื่อว่ามีกัลยาณศีล มีกัลยาณธรรม ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้มีกัลยาณปัญญาเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้กระทำให้แจ้ง ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลาย อย่างนี้แล เรียกว่าภิกขุเป็นผู้มีกัลยาณปัญญา ด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกขุชื่อว่ามีกัลยาณศีล มีกัลยาณธรรม มีกัลยาณปัญญา เราเรียกว่าเป็นเกพลี อยู่จบพรหมจรรย์ เป็นอุดมบุรุษในธรรมวินัยนี้